อุ้ย สวัสดีจ้าทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft เออเสียง และตอนนี้เราก็อยู่กันใน Minecraft เอาชีวิตรอดชิลๆในโหมด Hardcore เห็นการเปลี่ยนแปลงจาก part แรกไหมเอ่ย นี่เห็นไหม บีม full iron แล้ว อยากบอกว่าตอนนี้บีมมีเหล็กเยอะมากๆ และบีมก็ว่างมากก็เลยมาตกปลานะคะ ตกปลาชิวๆ ชิวแหละเนาะ โดนหมีไล่กระทืบจนต้องเอิม <laughs> หนีขึ้นมาอยู่ข้างบนนะ การเล่น hardcore นี่มันยากเหลือเกิน เกือบตายเนี่ย เอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลง เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ความจริงบีมเลเวลสามสิบแล้วนะคะ แล้วบีมก็เอาไปบวกบวกกับตีบวก <laughs> ตีบวกเบ็ด ใช้ทั่งตีปุ้งปิ้งปุ้งปิ้งก็ได้เบ็ดมา และบีมก็ตัดสินใจว่าใน อี พี ที่สองนี้เราจะย้ายถิ่นฐานกันค่ะ จากเอ่อ ดินแดนหิมะนี้เราก็ต้องไปอยู่ที่อื่น แน่นอนเพราะว่า มันมีน้ำแข็งอย่างเงี้ย ปลูกอะไรมันก็ ไม่ค่อยจะโตอ่ะ ไม่งั้นต้องวางแบบ บีมต้องวางไฟไว้ทั่ว ถึงจะโต มีแต่หิมะแล้วก็น้ำแข็ง เนี่ยแล้วก็หิมะตอนนี้เริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ ถ้าอยู่ต่อไปไม่ดีแน่เลย และนี่ก็คือของที่บีมได้มานะคะ มีเบ็ด แล้วก็มีพวกธนู mending แล้วก็ในนี้อีก อ่า หนังสือ enchant ซึ่งบีมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรค่ะ และนี่ก็คือถุงอาหาร เอ๊ะ อันนี้มาไง อ๋อ ได้จากแมว นี่ เราจะไม่อดตุยแล้ว แถมยังมีน้องแมวน้องหมาด้วย บีมไปจับหมามาเลี้ยงแล้วนะคะ นี่ มีหลายตัวเลย เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็ อืม นอนดีกว่า Coffee Coffee นี่และบีมภูมิใจนำเสนอ กล่องแร่ เห็นไหม มีแร่เยอะเลย เอ๊ะ เหล็ก อ๋อ บีมเอาเหล็กไปคราฟทั่งแล้วนี่นะ แต่แร่ก็ยังเยอะอยู่ดี เพราะงั้นเราเตรียมตัวย้ายถิ่นฐานดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็ ค้างค่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้เราก็เตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เยอะมาก เต็มทุกกระเป๋าเลย รู้สึกกระเป๋าไม่พอด้วยซ้ำ อยากขนไปอีกนะ แต่มัน <laughs> มันได้แค่เนี้ย เอ๊ะ หรือเราควรจะสังหารน้องวัว เพราะยังไงเราก็ต้องย้ายถิ่นฐานอยู่แล้วใช่ไหมเรา งั้นเราก็ ลาก่อนนะ เดี๋ยวนี้พ่อค้าเขาแบบอัปเกรดแล้วนะคะ ขายของแบบ เราสามารถขายของให้เขาได้แล้ว เขาก็ขายของที่เอิ่ม ไม่ค่อยจะมีประโยชน์เหมือนเดิมค่ะ มุ่งหน้าทางทิศตะวันออก <laughs> อยากนั่งเรือ นี่ เรือส่วนตัว เอ๊ะ เห็นหมีแล้วไม่ค่อยสบายใจเลย บีมต้องเตรียมรองเท้าหนังเผื่อด้วยนะคะ เพราะว่าในอนาคตเราอาจจะต้องลุยหิมะ ว้าว ว้าว เอ้า สัตว์เลี้ยงเราไม่วาร์ปตาม โอ้ ไม่นะ ซิ่งเกิน โอ้ ซิ่ง ซิ่ง ว้าว นี่คงไม่ใช่ทางเลือกที่ดี ไว้เป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วกัน เรือลำนี้ ซิ่งเกิน แต่เวลาวิ่งบนหิมะมันช้าเนาะ ต้องใช้เรือ เอ้ย ไม่ใช่หิมะ บนน้ำแข็ง โอ้ย เรียกผิดๆถูกๆอยู่นั่นแหละ ไปต่อกันจ้า โอ้ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ คืออะไรอ่ะ What? เฮ้ย บีมลืมเอาเตียงมา เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้ ขอมุดไปอยู่ใต้ดิน เฮ้ย ลืมเตียงจริงอ่ะ โอ้ ไม่นะ บีมลืมเตียงอ่ะ แย่แล้ว แล้วอันนี้คืออะไร อ๋อ มัน ในนี้แออัดนะจ๊ะ ใครเข้ามาโปรดรับรู้ไว้ด้วยคุณอาจจะขาดอากาศหายใจนะน้องเหมียว เจอเทียนอีกแล้ว ขอแบบไดมอนด์ <laughs> อยากได้ไดมอนด์ มีพลั่วนะคะ แต่ว่าบีมลืมค่ะ ไม่ได้หยิบขึ้นมือมาเลย สมบัติจะมีเพียงเท่านี้หรือ มันจะใช่ ถ้าเราไม่อุดรูข้างบน เราอาจโดนสวบได้ <laughs> อุดด้วยกระจกเพื่อเราจะได้ดูว่าเช้าหรือยัง โอเค <laughs> เกลียดจริตตัวเองอะ เผื่อใครอยากหาสมบัตินะคะ นี่คือบล็อกที่จะมีสมบัติอยู่ อืม มันจะเหมือนของโบราณอะไรประมาณนี้ แล้วเราก็ปัดปัดปัด อารมณ์ประมาณนั้นค่ะ ถ้าเราปัดอีกบล็อกหนึ่งมันจะไม่ขึ้นนะคะ นี่ต้องปัดบล็อกที่มีลายประมาณนี้ ซึ่งบีมก็เกลือค่ะ <laughs> มันจะอยู่ตามกรวดกับทรายนะคะ เดินทางกันต่อ เมื่อไหร่จะออกจากตรงนี้เนี่ย ได้โปรดปล่อยฉันไปเถอะ ฉันอยากออกจากดินแดนนี้ เฮ้ย ออกแล้วใช่ไหม ออกจากดินแดนหิมะแล้ว สู่ความอบอุ่น แต่อย่าถึงขั้นร้อนแบบประเทศไทยเลย เย้ ตอนนี้เราก็ออกจากดินแดนหิมะมาได้แล้ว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  เหมือนบีมจะเจอเห็ดเห็ดเห็ด เออ เห็ดเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคนที่ขี้เกียจสร้างบ้านอย่างบีมนะคะ เพราะงั้นเอาเห็ดมาเลยค่ะ ของเต็ม เย้ ได้เห็ดมาแล้ว ตอนนี้เราก็ไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากในการสร้างบ้านอีกต่อไป เพียงว่าเราต้องรอให้มืดแล้วก็ใช้ผงกระดูก ปลูกเห็ดก็จะได้บ้านเล็กๆมาหนึ่งหลัง <laughs> สำหรับคนขี้เกียจสร้างบ้านอย่างบีม เหมาะมากเลยค่ะ ต้นเห็ดแดง โอ้ เหมือนเราจะได้ที่ดีๆ ดีหรือเปล่า ดีเถอะ ได้ที่ดีๆในการสร้างบ้านแล้วนะคะ อืม เราจะอยู่บนภูเขาลูกนั้นดีไหมนะ แต่ลองสำรวจอีกสักหน่อย ต่อไปที่ภูเขาลูกนั้นกัน เออ เออ ไบโอมอันเขียวชอุ่ม โอ้ รู้สึกถึงความแหลก <laughs> ใบไม้เต็มไปหมดเลย ไบโอมที่บีมต้องการก็คือทุ่งกว้างนะคะ เพราะว่าหลีกเลี่ยงจาก creeper ได้ดี เหมาะแก่การเล่น hardcore ต้องเป็นทุ่งโล่งที่มีหมู่บ้านด้วยนะ แต่ว่าถ้าหาทุ่งโล่งได้บีมก็พอใจละ ไม่จำเป็นต้องมีหมู่บ้านก็ได้ เพราะหมู่บ้านเราสามารถหาที่หลังได้ค่ะ เออ ติด ติด โอ้ย <laughs> ไปทางไหนดี มีแต่ต้นไม้ ตาลายไปหมดแล้ว <gasps> ทุ่งกว้าง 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 ว้าว อู้ อุ้ย นอกจากเจอทุ่งกว้างแล้วยังเจอหมู่บ้านตามที่ต้องการอีก โอ้โห ไม่ต้องไปหาที่หลังเลย โชคดีจริงๆ <laughs> ขออยู่ด้วยครับ คุณชาวบ้านขออยู่ด้วย โอ้โห มีเหมือง อ้าว เหมืองเล็ก เหมืองไม่ได้ใหญ่ แต่ถ้าตกไปก็สาหัส โอ้ โปเตโต้ กับข้าว แล้วก็มีแมว แมว อยู่สักหลังนึงก่อนแล้วกันนะ ขออยู่หลังนี้เลยแล้วกัน อยู่ด้วยครับ นอนด้วยนะจ๊ะ คลาฟี่ คลาฟี่ สวัสดี เออติด เช้าอัน ไม่สดใส โอ้โห creeper บีมควรปล่อยสัตว์เลี้ยงไว้แถวนี้ก่อน <laughs> หมาล้นบ้านล้นเมือง เอ๊ะ ทำไมแมวเหลือแค่นี้ เอ้า บีมีปลาเหลืออยู่สามตัวเองอะ ที่เหลือเป็นปลาย่างหมดแล้วอะ อุ้ย ใช้แค่ปลาตัวเดียว เชื่องจังเลย แครอท ขอหน่อย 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 <laughs> ขโมย ขโมย เรามีข้าวนะน้องวัว สนใจไปอยู่กับเราไหม มาเลย มาเลย น้องวัวจ๋า พี่มีข้าวนะจ๊ะ สนใจไปอยู่ด้วยกันไหมจ๊ะ <laughs> เสร็จฉันแน่ ดูชั่วร้ายจังเลย รั้วนี่มันแคบเกินไปนะเนี่ย แต่ว่าอยู่ไปก่อนนะจ๊ะ โอ้เกมแหลก อยู่ไปก่อนชั่วคราวนะ เล่เข้ามา เล่เข้ามา ในนี้มีข้าวให้กินฟรีทุกวันเลย ได้วัวแต่ลาหาย <gasps> สำรวจหมู่บ้านก่อน เอ๊ะ อันนี้โบสถ์ก็มีที่ปรุงยา ย่อทำไม <laughs> ย่อทำไม ลาหาย ลาหายจริง ตรงนี้เราก็ขอฟางข้าวสักหน่อยแล้วกันนะ คุณชาวบ้าน <laughs> ขอไปเลยแล้วกัน ชาวบ้านบอก เอาไปเลย เอาไปเลย ฉันให้ ฉันให้ <laughs> ชาวบ้านไม่ได้กล่าว แต่บีมอยากกล่าว อ่า เรียบร้อย มีตรงไหนให้ปล้น เอ้ย ให้ดูอีกไหม <laughs> เอ้ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้ เออ เกมแหลก โอ้ ตรงนี้มี ประมง ใช่ไหม คนเนี้ย ชาวประมง อ่า บีมสายตกปลา เดี๋ยวบีมต้องมาขายของกับเขา Hardcore เราเล่นชิวๆ เพราะงั้นตกปลาชิวๆกันจ้า อย่าตกลงไปนะจ๊ะ ในอนาคตบีมน่าจะเผลอร่วงลงไปแบบเฟี้ยวแน่เลย ต้องระวังไว้ อุ๊ย ขอโทษ โกเลมอย่าทุบหัวเรานะ โอ้โห กับดักชัดๆ บีมถูกวางกับดัก ให้ร่วงลงไป <laughs> จะเข้าบ้านยังไง อันนี้โบสถ์ จะเข้าโบสถ์ยังไง ถามจริง โหมีโบสถ์สามแห่งเลยเหรอ ว้าว โบสถ์เด็ดเราตามล่าหา น้องรากลับมาก่อนดีกว่า มีฟักทอง และไก่ ไก่เยอะมาก แกะ ขอมาหรือไม่ก็ลาสักตัวหนึ่ง วัว ไม่ มันจะมืดแล้วนะ ได้โปรด ส่งลามาให้ฉันเถอะ โอ้ ประตูนรก จะมืดก่อนไหม มันเหมือนจะมืดนะ เดี๋ยวค่อยมาพรุ่งนี้เช้า แล้วอะไรเนี่ย นี่เตียงฉัน อย่ามาแย่งจ้ะเด็กน้อย นี่เตียงฉันนะ ฉันคาบมา เธอไม่มีสิทธิ์มาวีนใส่ฉัน แต่เด็กบอก นี่หมู่บ้านฉัน เอ้ย บิมเกือบใช้คำหยาบ ขอโทษนะคะ เออ บิมไม่ได้ตั้งใจจะหลุดนะ อืม พูดถึงคำหยาบ ปกติบีมก็เป็นคนพูดคำหยาบนี่แหละค่ะ แต่พูดเฉพาะกับเพื่อน หรือไม่ก็น้องนะคะ ก็เลยอาจมีเผลอหลุดบ้าง แต่บีมอยากให้ช่องนี้เป็นช่องสำหรับเด็ก <laughs> เออ เด็กไหมอ่ะ ก็ในกลุ่มเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างนี้ เพราะบีมรู้สึกว่าบีมไม่สามารถ entertain ทำให้ผู้ใหญ่มีความสุขได้นะ เพราะบีมก็เป็นเด็กคนหนึ่ง ที่อยากสร้างรอยยิ้มให้กับคนที่เป็นเหมือนบีมอะ จะว่าไงดี อายุรุ่นราวคราวเดียว ต้องเจอประสบการณ์ความเครียดอะไรอย่างนี้ในช่วงวัยเรียน ก็เลยคิดว่าการเล่นเกมแล้วก็สร้างสีสันให้ในช่องนี้ อาจจะเป็นอะไรที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่บีมอยากจะให้เขายิ้มนะคะ บีมพูดงงหรือเปล่า ไม่หรอกเนาะ อืม มีแค่นี้เหรอ ถ้างั้นเราตามหาม้าแล้วก็ไปปิดคลิปเถอะ มีรังผึ้งด้วย ไป ออกเดินทางตามหาม้า ไหนๆก็พูดถึงประเด็นนี้ขึ้นมาแล้ว จริงๆในช่องบีมอะ หวังว่าจะเป็นแบบคลิปเกี่ยวกับเที่ยว ใช่ค่ะ จะเที่ยวเป็นหลักอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอบีมเรียนจบมา บีมก็ไม่ได้ทำงานนะคะ เพราะงั้นการอยู่บ้านเฉยๆ มันก็น่าเบื่อ แล้วก็ดูแบบไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะงั้นบีมก็จะคิดว่ามาเป็นเกมเมอร์ดีไหม เพราะบีมก็รู้จักวงการ roleplay ในช่วงใกล้เรียนจบพอดี ก็เลยวางเป้าหมายไว้ว่า เออ เราอยากเป็นสตรีมเมอร์อะไรประมาณนี้ แล้วก็ซื้อคอมมา roleplay แต่ว่าเราก็ต้องเริ่มจากสิ่งของที่เรามี ใช่ ก็คือมือถือ หลังจากได้มือถือเครื่องใหม่มา บีมก็เริ่มอัดคลิปได้ดีขึ้น มือถือสามารถเล่น Minecraft ได้ลื่นขึ้น ซึ่ง Minecraft ก็เป็นเกมหลักที่บีมเล่นมาโดยตลอดค่ะ ความจริงก่อนหน้านี้บีมก็เคยอัดคลิปเกมลงเล่นๆในช่องนะคะ ก็เป็นเกม Minecraft นี่แหละค่ะ แล้วพอเริ่มมาจริงจังบีมก็ลบคลิปเหล่านั้นออก แล้วก็มาทำคลิปเกมอย่างจริงจังตามที่ทุกคนได้เห็นเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็อาจจะมีคอนเทนต์อื่นปะปนมาด้วย และตอนนี้ก็เดินทางมาใกล้ถึง ห้าร้อย Subscribe แล้วนะคะ เพราะงั้นก็อยากขอบคุณทุกคนไว้ด้วยที่ ช่วยสนับสนุนบีมจนถึงตอนนี้ค่ะ และในอนาคตยังไงบีมก็ต้องโตเตอเอ๊ะเติบเติบโต ใช่ไหม เติบโตขึ้นมากกว่านี้แน่นอน เพราะงั้นก็อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ คอยติดตามรับชมผลงานของบีมไว้ด้วย เอ้ย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามจนถึง สี่ร้อย Subscribe แล้ว ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากขอบคุณนะคะ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบคลิปที่บีมทำ ถึงแม้บีมจะ entertain หรือทำให้คลิปมันสนุกกว่านี้ไม่ได้ เพราะ บีมยังไม่คุ้นชินกับ การทำอะไรอย่างนี้ ส่วนตัวบีมเป็นคนขี้อายนะคะ แต่บีมก็พยายามถึงที่สุดที่จะคิดคำพูดออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็พูดให้มากกว่านี้ ความจริงบีมไม่ค่อยกล้าเลยนะคะ ที่จะพูดอะไรออกไป แต่บีมก็ฝึกขึ้นมาเรื่อยๆ ค่อยๆฝึกพัฒนา จนตอนนี้บีมก็มาถึงระดับนี้แล้ว และในภายภาคหน้าก็จะทำให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลย แล้วก็ อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะ จนช่องเติบโตมากกว่านี้ ขอบคุณจริงๆค่ะ ตอนนี้เรามาเล่นเกมกันต่อดีกว่า ก่อนที่มันจะเสียเวลาไปมากกว่านี้ ทุกคนคงไม่อยากมาดูบีมนั่งร้องไห้หรอกเนาะ <laughs> เจอไบโอมสวาน่าเฉยเลย อะไรกันนะเนี่ย บีมจำพิกัดไว้ก่อนนะคะ หนึ่งพัน แปดร้อยกับ หนึ่งพันเก้าสิบ อ่า พูดในคลิปไว้ก่อน <laughs> พูดไว้ในคลิปอีกแล้วเหรอ ฮะ ไม่ใช่สวาน่าเหรอ ฮะ What ไบโอมอะไรอ่ะ เออตกใจไก่ <laughs> ไก่สีนี้ก็สวยนะ น่ากินดี เออไม่ใช่ <laughs> เออ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นทางอื่นก็ได้ ทางอื่นก็มี อุ้ย อันนี้เรียกว่าไบโอมอะไรอ่ะ ภาษาไทยน่าจะ หนองน้ำดินโคลนอะไรอย่างงี้เปล่าอ่ะ แล้วก็มีสวาน่า แต่มันจะมืดแล้ว บีมไม่ได้เอาเตียงมา บีมจะตุยไหม ไม่หรอก โอ้โห ว้า มีเขาด้วย ตัวผู้แน่เลยมีเขา เฮ้ยนี่มันแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ไบโอมในที่เดียว อู้ นี่มันแผ่นดินทองคำ สี่ไบโอมในที่เดียวเลยนะครับ ตอนนี้เราควรรีบกลับหมู่บ้าน ซึ่งบีมก็ลืมทาง น่าจะทางนี้แหละ โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับ Minecraft เอาชีวิตรอดชิวๆในโหมด Hardcore เป็นยังไงกันบ้าง ชอบกันหรือเปล่า ในคลิปนี้เราก็เจอทั้งหมู่บ้าน เจอทั้งน้องม้า แถมยังมีเหล็กเต็มตัวไปหมดเลย ตอนนี้เราก็จะเอาชีวิตรอดชิวๆสมชื่อแล้วนะคะ ใน อี พี หน้านั้นบีมจะทำอะไรก็รอติดตามชมกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย